เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อกันที่ข้อ 38 เนาะ เราก็กลับขึ้นไปอ่านกันที่ passage ต่อ ข้อ 38 เนี่ย ประโยคมันจะจบที่ตรงนี้เนาะ ก็คือจะรวมข้อ 39 ไปด้วย แต่ว่าอย่างที่พี่เคยบอกว่าพี่ไม่อยากให้เราอ่านแบบครึ่งครึ่งกลางๆประโยคเนาะ ก็ให้อ่านจนจบประโยคไปเลย อ่ะ มันเริ่มด้วยคำถามเลยเนาะ ดังนั้นเราก็เดาไว้แล้วว่าโอเคตรงนี้มันน่าจะเป็นคำเชื่อมประโยคแหละว่าต่อมามันเป็นคอมมาเลยเนาะ แล้วก็เป็น tear the newspaper into 5 centimeter squares and อะไรสักอย่างหนึ่ง the balloon overlapping each piece คำว่า tear เนี่ยแปลว่าฉีก คำว่า overlap ก็คือซ้อนเนาะ ในที่นี้ก็คืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ฉีกหนังสือพิมพ์ให้เป็น 5 ตารางเซนติเมตร แล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับลูกโป่ง แล้วก็ซ้อนแต่ละชิ้นส่วน คราวนี้เราก็มาดูกันว่าข้อ 38 เนี่ยเขามี choice อะไรให้เราเลือกบ้าง ก็จะมี thirdly แปลว่าขั้นที่ 3 besides ก็คือนอกจากนั้น next ต่อไป therefore ดังนั้น แล้วก็ also เช่นเดียวกัน คราวนี้เราควรจะใช้อันไหนเนาะ เราก็มาดูอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบขั้นตอนต่อไปเนาะ คือเขาบอกว่าโอเค เรามาทำตามขั้นตอนพวกนี้กัน ขั้นตอนแรกให้เป่าลูกโป่งจนถึงมีขนาดเท่ากับหัว อันนี้ควรจะเป็นประมาณว่าขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่2เนาะ ฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์ให้มี5เซนติเมตร แล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับลูกโป่ง แล้วก็ซ้อนอะไรพวกเนี้ย ก็คือควรจะบอกประมาณว่าเป็นขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่2 เราก็ไปดู choice ว่าข้อไหนที่ประมาณเป็นแบบเดียวกับที่เราคิดเอาไว้เนาะ ก็มีข้อเดียวเนาะ ก็คือคำว่า next ก็ตอบได้เลยก็คือคำว่าต่อไป ข้ออื่นเนี่ย อย่างอันเนี้ยมันเป็นขั้นที่3แล้วเนาะ ตอนนี้เราต้องการจะบอกเป็นแค่ขั้นที่2อยู่ก็ผิดเนาะคำว่า besides นอกจากนั้นเนี่ย เราไม่ได้จะแบบขยายความนะว่า โอเค นอกจากขั้นตอนที่1แล้ว จะแบบเป็นอะไรต่ออะไรเงี้ย คือเราต้องการจะบอกว่า โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือ ก็ไม่ใช่ besides เนาะ therefore เนี่ยไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลกันเลย ขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2 ก็ตัดทิ้ง also ก็เราก็ไม่ได้จะแบบขยายความกับขั้นตอนที่1เนาะว่าแบบโอเคเช่นเดียวกันกับขั้นตอนที่1อ่ะไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่3 next ขั้นตอนต่อไป เรามาสรุปข้อนี้กัน ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ คำเชื่อมของประโยคเนาะ ก็คือเราก็อ่านให้จนจบประโยคที่เราต้องการใช้ตอบ ถึงแม้จะมี2คำถามก็ตามก็ให้จบประโยคเนาะ แล้วก็มาแปลดูเรื่องของความหมายนิดนึง ว่าแบบโอเค ประโยคเนี่ยเขากำลังพูดถึงอะไร เราจะได้รู้นะว่าเราควรจะใช้คำเชื่อมแบบไหน แล้วก็ ดูประโยคข้างหน้านิดนึงว่าโอเค เรากำลังพูดถึง steps อยู่ แล้วก็พูด step แรกไปแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ควรจะเป็นคำเชื่อมประมาณว่าโอเค step ที่ 2 ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 2 อะไรอย่างนี้ แล้วก็ลงไปดูที่ choice ของเรา ซึ่งเราก็มี choice อยู่แค่ข้อเดียวที่แปลประมาณว่าเป็นขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่2เนาะก็คือคำว่า next
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ